ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่ สี่พี่น้องนะครับ เป็นที่ ที่ดินสี่พี่น้องนะครับ เนื้อที่แปลงละสามไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวานะครับ แปลงละสามไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวา ที่ดินตั้งอยู่บ้านกุงนะครับตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินเราจะเข้าจากถนน เส้นนี้นะครับ ถนนเส้น สองพันหก นะครับ เข้าไปเพียงแค่เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้น ถนนเส้นนี้เปิดเป็นสี่เลนเกือบจะทั้งเส้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นระยะอยู่ที่ยังไม่ได้เป็นสี่เลนนะครับ อพอลงเนินตรงนี้ไป ขึ้นไปด้านหน้าก็เป็น สี่เลนแล้วนะครับ ก็เป็น โรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนบ้านกุงนะครับ เป็นโรงเรียนบ้านกุง ที่ดินเราจะเข้าจากถนน นี้นะครับ เข้าออกได้สองทางด้วยนะครับ เข้าจากถนนเส้น สองพันหก เนี่ย เข้าไปเพียงแค่ เจ็ดร้อยเมตรนะครับ ที่ดินเราจะติดถนนคอนกรีตอยู่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ก็จะติดถนน สาธารณะนะครับ ติดถนนเส้น สองพันหก เนี่ยนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณไร่ละ หนึ่งล้านนะครับ ถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ในในติดถนนเส้นนี้ นะครับ เส้นเส้นสองพันหกเนี่ยนะครับ คือเส้นที่ที่บัตรถ่ายครั้งแรกนะครับ เราจะเข้าจาก ถนนเส้น สองพันหก นะครับ เข้าไปเจ็ดร้อยเมตร นะครับ จะที่ดินจะติดถนนเส้นนี้เลยนะครับ เส้นที่บัตรวิ่งอยู่ตอนนี้นะครับ ถนนคอนกรีต มีไฟฟ้าสามเฟสเรียบร้อยนะครับ หน้าแปลงนะครับ มีไฟฟ้าเรียบร้อย น้ำประปานะครับ ก็สะดวกนะครับ ช่วงนี้นะครับ น้ำประปาก็มีเรียบร้อยนะครับ ระหว่างทางเข้าก็จะมีเป็น เพื่อนบ้านนะครับ หลังใหญ่ๆเลยนะครับ สี่พี่น้องนะครับ เป็นที่มรดกนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นที่มรดกด้วยนะครับ นี่นะครับที่ทำการ ศาลากลางบ้านนะครับ เราเข้าออกได้หลายทางนะครับ ด้านนี้ก็เข้ามาได้นะครับ เข้าจากถนนเส้น สองพันหก เช่นกันนะครับ เข้ามาเพียงแค่เจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ ไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชมแปลงเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมที่แปลงต่อเลยนะครับ นี่นะครับ ระหว่างทางเข้ามานะครับเจ็ดร้อยเมตรก็จะมี เพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ นั่นนะครับเป็นสวน ยูคาเป็นที่เนินนั่นนะครับ คือที่ต้องการจะขายนะครับ เนี่ยนะครับ บริเวณข้างเคียงแปลงที่จะขายนะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านนี่นะครับ เต็มไปหมดนะครับ แล้วก็ มีเพื่อนบ้านมีอะไรต่างๆนะครับ มีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ในระหว่างทางที่เข้ามาเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยนะครับมีเพื่อนบ้านตลอดเลยนะครับแล้วเราก็ อ่า นี่นะครับ จะสุด ถนนคอนกรีตพอดีนะครับอยู่ด้าน ทิศเหนือหมู่บ้านนะครับทิศตะวันออกหมู่บ้านนี่นะครับถึงแล้วนะครับตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะไปจอดรถตรงด้านหน้านะครับ นี่นะครับมุมแปลงตั้งแต่ถนน ตรงนี้เลยนะครับมุมแปลงนะครับแปลงแปลงนี้แปลงที่หนึ่งนะครับ มีรั้วลวดหนามทำรอบไว้เลยนะครับตรงนี้ นะครับแปลงที่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจอดรถตรงนี้เลยนะครับแล้วก็พาเดินชมด้านล่างนะครับ นี่นะครับบัตรลงมาด้านล่างนะครับก็คือ อ่า บัตรขับรถมาจอดตรงนี้นะครับ แปลงนี้นะครับแปลงแปลงนี้คือแปลงที่สองนะครับเนี่ยที่บัตรจอดรถตรงนี้นะครับ แล้วก็แปลงที่สามกับแปลงที่สี่นะครับเป็นสี่พี่น้องนะครับเป็นที่มรดกด้วยนะครับ อ่าแปลงที่สองนะครับเนี่ย ตั้งแต่เสาต้นนี้นะครับเนี่ยที่มองเห็นนะครับต้นนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัดตรงรูปแปลงสี่เหลี่ยมทุกทุกแปลงเลยนะครับแล้วก็ ตั้งแต่ตั้งแต่เสาต้นนี้นะครับแล้วก็ไปนู่นเลยนะครับ ประมาณหกสิบเมตรนะครับหน้ากว้างแต่ละแปลงนะครับ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรนะครับ นะครับ ถนนเส้นนี้ยังไงก็เทแน่นอนนะครับเพราะว่า อ่า นี่นะครับเสาไฟนะครับมีไฟ เรียบร้อยนะครับมีไฟ อ่า สามเฟสเรียบร้อยนะครับ เป็นที่อ่าเขาเรียกที่โคกเนินลูกลังนะครับ เป็นที่เนินระดับนะครับระดับอ่าพื้นที่เนี่ยจะสูงกว่าถนน นี่นะครับถนนเนี่ยคือเขาขูดลงนะครับจริงๆเป็นที่เนินลูกลัง นะครับลูกลังเนี่ยขูดลงไปเนี่ยหกเมตรยังเป็นลูกลังอยู่เลยนะครับเป็นที่ โคกลูกลังนะครับสูงกว่าถนน นะครับสูงกว่าถนนเนี่ยประมาณสัก อ่าเมตรหนึ่งนะครับเนี่ยประมาณเมตรหนึ่ง นะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยมนะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับแปลงที่สองนะครับ ก็มาถึงหลักปูนตรงนี้ นี่นะครับก็จะมีอ่า แนวเสารั้วอยู่นี่เลยนะครับ มีเสาหลักเขต นี่นะครับตรงนี้เลย นี่นะครับเสาหลักเขตระหว่างแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สอง นะครับ ตั้งแต่ ท้ายรถบัสนะครับมาถึงฝั่งนี้นะครับประมาณสัก น่าจะอยู่ประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบเมตรนะครับต่อหนึ่งแปลง นะครับประมาณนี้ แล้วก็แปลงอ่านี่คือแปลงที่สองนะครับแล้วแปลงที่ที่หนึ่งก็ตั้งแต่เสาต้นนี้ นะครับ เสาต้นนี้ ยาวไปนู่นเลยนะครับยาวตามรั้วไว้เนี่ยนะครับอันนี้เป็นของ เป็นของน้องคนเล็กสุดนะครับ คนนี้นะครับอยู่ เจ้าของเนี่ยนะครับอ่าคนน้องเล็กเนี่ยเป็นคนคนนี้อยู่ต่างประเทศนะครับ แต่สามแปลงเนี้ยสามสามอ่า สามคนพี่เนี่ยนะครับสามารถโอนได้เลยนะครับ สามารถโอนได้เลยนะครับแต่คนนี้ อ่าต้องทำสัญญามัดจำแล้วก็อ่านัดทาง อ่าน้องลงมานะครับก็อาจจะต้อง อ่านัดล่วงหน้านะครับแปลงนี้ นี่เลยนะครับ มีไฟฟ้าหน้าแปลงเรียบร้อยน้ำประปาก็ สะดวกนะครับก็คือต่อมาได้เลยนะครับ ด้านในเข้าไปมีเพื่อนบ้านเต็มเลยนะครับด้านในเข้าไป ตามถนนลูกรังเนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับก็คือ ตั้งแต่มุมทางตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ยาว ยาวไปเนี่ยนะครับยาวไป ถึงทิวกอไผ่นู้นนะครับประมาณสัก อ่าบัตรก็คร่าวๆเหมือนกันนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเมตร นะครับห้าสิบเมตรห้าสิบ ห้าสิบเมตรประมาณนี้นะครับ ถนนคอนกรีตก็มาสุดตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ แปลงนี้จะติดถนนสองด้าน นี่นะครับแปลงเนี้ย อของน้องคนเล็กเนี่ยจะติดถนนสองด้านเลยนะครับก็คือด้านนี้ จากตรงนี้ออกไปถนนคอนกรีตอีกเส้นหนึ่งก็ประมาณสัก ประมาณสักห้าร้อยเมตรเช่นกันนะครับจากตรงนี้ไปถนนคอนกรีตอีกเส้นหนึ่งด้านฝั่งนู้น นะครับจากจากถนนถนนถนนเส้นนี้นะครับ ไปหาถนนคอนกรีตอีกเส้นหนึ่งนะครับสามารถ ขี่ทะลุออกไปถนนคอนกรีตก็ออกถนนเส้น สองพันหก ได้เลยนะครับ เพื่อนบ้านเต็มเลยนะครับอันนี้ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านเต็มเลยนะครับแล้วก็ ล็อกละนะครับล็อกละสามไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวานะครับ สามไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวา นี่เลยนะครับตั้งอยู่บ้านกุงนะครับตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี เข้าจากถนน สองพันหก เข้ามาเจ็ดร้อยเมตร จากตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณศรเส้นสามสิบสามนะครับจากตรงนี้ออกไปเพียงแค่แปดกิโลเท่านั้น นะครับเป็นที่โคกสูงเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเราออกไปจากหน้าแปลงเนี่ยนะครับออกไป สมมุติเราหันหน้าออก นะครับวิ่งจากแปลงออกไปเจ็ดร้อยเมตรนะครับวิ่งตรงเลยไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนนะครับเพราะว่ามันเป็นทางตรงอยู่แล้ว ออกไปปุ๊บไปชนถนน สองพันหก นะครับถ้าเลี้ยวขวา ก็จะไปถนนสุวรรณศรสามสิบสามนะครับแปดกิโลนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะออกไปถนนสามห้าเก้านะครับไปออก ตรงไฟแดงวังท่าช้างนะครับจากตรงนี้ออกไป ถนนสามห้าเก้านะครับระยะทางสิบเก้ากิโลนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับ ระยะทางสิบห้ากิโลเท่านั้น นะครับสี่แยกกบินทร์บุรีสิบห้ากิโล ถนนเส้นนี้มีแผนยังไงก็เทแน่นอนนะครับเพราะว่า เพราะว่าด้านเข้าไปด้านในนะครับถนนเส้นนี้เข้าไปห้วยนะครับไปห้วย ไป แม่น้ำพระปรงนะครับ ด้านในมีเพื่อนบ้านเต็มเลยนะครับมีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลย นะครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ เป็นอีก หนึ่งแปลงสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับบัตรมา ขึ้นมาในแปลงนะครับก็จะระดับก็จะสูงกว่าถนนประมาณสัก สักหนึ่งเมตรนะครับ นี่นะครับประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับเป็นที่เนินเลยนะครับ อันนี้คือแปลงที่สองนะครับที่บัตรถ่ายไอ้ตรงนี้เดี๋ยวบัตรแจ้งไว้ก่อนนะครับคือยูคาเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ให้นะครับ เพราะว่ายูคานี่เขาจะตัดออกนะครับ นะครับยูคาตัดออกแล้วเรานะครับไม่ต้อง อ่าเราไม่ต้องเขาเรียกอ่าไม่ต้องถมเลยนะครับพื้นที่ตรงเนี้ย เราใช้แค่รถขูดออกนะครับขูดปรับให้เสมอเนี่ย นะครับเพราะว่ามันเป็นระดับที่โคกสูงเป็นที่เนินสูงอยู่แล้วนะครับ นะครับเราสามารถที่จะ อ่าเอาแมคโครปรับเขี่ยพื้นที่เนี่ยสามารถสร้างบ้านได้เลยนะครับ ทำเป็นบ้านสวนบ้านพัก นะครับยามวัยเกษียณนะครับ มีเพื่อนบ้านแล้วด้านในเข้าไปก็มีเพื่อนบ้านเต็มเลยนะครับอนาคต อ่าเร็วๆนี้นะครับน่าจะเท คอนกรีตแน่นอนนะครับ พื้นที่ตรงนี้ไปที่นิคมบ่อทองนะครับนิคมเปิดใหม่นะครับระยะทางแค่ ประมาณสิบแปดกิโลนะครับจากตรงนี้ไปนะครับ ประมาณสิบแปดกิโลเท่านั้นนะครับถ้าเราออกไป ด้านหน้าแล้วออกไปถนนสุวรรณศรสามสามเนี่ยแปดกิโลนะครับแล้วเราก็เลี้ยวขวา วิ่งขึ้นไปเส้นสักแก้วนะครับวิ่งขึ้นไปอีกประมาณสัก สิบกิโลนะครับจะเป็นหน้านิคมนะครับนิคมบ่อทอง นะครับแต่ด้านท้ายนิคมก็เกือบมาถึงเราเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับก็ ระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากิโลนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาลงไปชมด้านด้านล่างนะครับด้านล่างนะครับ เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างจะดังนะครับเดี๋ยวบัตรจะ ตัดแล้วพาเดินชมด้านล่างเลยนะครับ นี่นะครับบัตรเข้ามาด้านหลังนะครับก็ จะเป็นเนินอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ slope ลงด้านท้ายนิดๆนะครับ slope ลงนิดๆนะครับ ก็สรุปก็คือเป็นที่โคกนั่นเองนะครับ โฉนดนสสี่จอนะครับทั้งหมดสี่ใบนะครับ โฉนดสี่ใบ นี่นะครับบัตรลงมาด้านท้ายนะครับก็คือ ด้านหน้านะครับเป็นเนินขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ slope ลงมานะครับ slope ลงมา ด้านท้ายนะครับ นี่เลยนะครับ เราจะเอาแปลงไหนก็ได้นะครับเนื้อที่สามไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวานะครับ ตรงนี้นะครับด้านท้ายเนี่ยจะมี หลักเขตนะครับนี่เลย นะครับอันนี้คือหลักเขตแปลงที่สองนะครับ นะครับยาวไปนู่นนะครับไปหาหลักแปลงที่หนึ่ง นะครับแล้วแปลงที่สาม ก็ตั้งแต่ตรงนี้นะครับไปด้านนี้เลยนะครับ ไปนู่นเลยนะครับ แปลงที่สามแปลงที่สี่นะครับ แปลงที่หนึ่ง อ่ากับแปลงที่สองเนี่ยนะครับ อ่าแปลงที่สอง ก็คือแปลงที่บัตรเดินอยู่ตอนนี้ด้านท้ายจะมี อ่าสระน้ำเล็กๆอยู่เนี่ยนะครับ ยาวๆไปเนี่ยนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นทางที่เราใช้ อ่าเที่ยวกันเองนะครับ เป็นที่สี่พี่น้องนะครับต้องการที่จะขายนะครับเราจะเอา ล็อกใดล็อกหนึ่งก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับ ล็อกละสามไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวานะครับ อันนี้เจ้าของตั้งไว้นะครับ อ่า สี่พี่น้องเนี่ยตั้งไว้ราคาเดียวกันเลยนะครับ นะครับราคาไร่ละสี่แสนบาท อ่าไม่ใช่ไร่ละสี่แสนนะครับ มันสามไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวานะครับ อ่าสามไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวาก็ ขายอ่าล็อกละหนึ่งล้านสองแสน นะครับเขาตั้งไว้หนึ่งล้านสองแสนบาทราคานี้ก็ ลองมาชมมาต่อรองกับ เจ้าของ ได้เลยนะครับ นี่นะครับล็อกที่หนึ่งก็คือจะทำรั้วไว้นะครับด้านหลังก็ยาวไปตามแนวรั้ว ไปถึงทางนะครับ ประมาณห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วก็ลึกยาวขึ้นไปหาถนนด้านหน้าที่บัตรไทยนะครับ ตามแนวเสาปูนเนี่ย นะครับลึกขึ้นไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรก็คือเป็นที่เนินนะครับสามไร่ หนึ่งอ่าสามไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวานะครับ แล้วก็ล็อกที่สองก็ตั้งแต่ตรงนี้ ยาวไปหาหลักที่ที่บัตรอ่า ถ่ายตรงนั้นนะครับประมาณห้าสิบเมตรเช่นกัน นะครับแต่ตรงนี้จะมีสระอยู่ลูกหนึ่งนะครับลูกเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็คือนี่นะครับอันนี้เป็นล็อกที่สอง แล้วก็สามสี่นะครับ เราจะเอาล็อกไหนก็ได้นะครับ นะครับสามไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวา ราคาล็อกละหนึ่งล้านสองแสนบาท ราคานี้พร้อมโอนให้ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ไม้ยูคาไม่ให้นะครับทางเห็นทาง คุณลุงนะครับแกบอกว่าไม้ยูคาไม่ให้แต่เป็นไม้พวกเป็นไม้สักอย่างเงี้ยนะครับเขา เขาน่าจะให้ไปด้วยนะครับเนี่ยที่เป็นไม้สักไม้อะไรเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับมีทิว ลวดหนาม นะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับโฉนด ทั้งหมดสี่ใบนะครับสี่พี่น้องนะครับต้องการที่จะขาย อ่าเดี๋ยวให้ชมรูปแปลงนะครับ ให้ชมรูปแปลงนะครับ นี่นะครับโฉนด คุดแดงนสสี่จอนะครับ นะครับแต่ละใบก็จะมีแบบนี้นะครับ มีการแบ่งแยกเรียบร้อยนะครับ อันนี้ใบ ที่สองนะครับ แล้วก็ใบที่สามเนี่ยนะครับ แล้วก็ใบที่สี่นะครับ หมายเลขจะไม่ตรงกันนะครับส่วนใหญ่นะครับก็คือเขาจะเรียงลำดับนะครับสามแปลงนี้ แต่แปลงที่หนึ่งนะครับแปลงที่ที่หนึ่งแปลงด้านหน้าเนี่ยนะครับ แปลงด้านหน้านะครับโฉนด โฉนดอยู่กับทาง คุณพี่เจ้าของนะครับอยู่ต่างประเทศนะครับแต่ว่า ก็คือต้องการที่จะขายนะครับ ต้องการที่จะขายนะครับเราสนใจก็เราก็ มาชม พื้นที่จริงนะครับถ้าโอเคก็วางมัดจำไว้แล้วก็ นัดวันกันไปโอนนะครับ นะครับ วางมัดจำก็วางกับเจ้าของเลยนะครับไม่ได้วางกับใครทั้งสิ้นนะครับวางกับเจ้าของนะครับ อันนี้เขาจะมาปลูกมะม่วงไว้นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน อ่าบัตรไม่แน่ใจว่าได้บอกเส้นทางหรือยังนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดิน อ่าสี่แปลงนี้นะครับถ้ามาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากิโลนะครับ อ่า ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบโล ชลบุรีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเท่านั้นนะครับชลบุรีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกิโล เป็นที่โคกลูกรังเป็นที่เนินอย่างนี้เลยนะครับ ดินเป็นดินลูกรังค่อนข้างจะดีนะครับดีมากเลย นะครับ ถ้าท่านเดินทางมานะครับเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับหนึ่งร้อยสิบโลนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็น่าจะ ยกให้ไปด้วยเลยนะครับเนี่ยต้นสักเนี่ยนะครับก็มีหลายต้นที่อยู่ในแปลงนะครับอยู่ในรั้ว อ่าที่ทางคุณพี่เจ้าของทำไว้นะครับอยู่ในฝั่งทางเรานะครับ นะครับ ติดทางทุกแปลงนะครับรูปแปลงสี่เหลี่ยม นะครับสวยมากเลยนะครับมีเพื่อนบ้าน นะครับ เป็นที่เนินสวยเลยนะครับ ราคายกแปลงหนึ่งล้านสองแสนบาท นะครับราคายกแปลงนะครับ ก็ถือว่าหายากนะครับที่ใน โซนตำบลบ่อทองเนี่ยนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน นี่นะครับน้ำประปาก็มีเรียบร้อย นะครับมีท่ออยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมานะครับเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบ พระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบที่ดินสี่แปลงนะครับ สี่แปลงสี่พี่น้องนะครับ ล็อก สี่พี่น้องเนี่ยเป็นที่มรดกทั้งหมดเลยนะครับแบ่งกันแล้วได้คนละ สามไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวานะครับ ขาดอีกสามตารางวาก็ ก็สามไร่หนึ่งงานนะครับขายยกแปลง แปลงละหนึ่งล้านสองแสนบาท ราคาก็มาต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะครับแต่ละแปลงเนี่ยนะครับจะเอาแปลงไหนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณมากครับ